เพจมึงนั่นน่ะ
ไม่ใช่
เพจธรรมชาติ วันนี้พามาหาปลาห้วยเด้อตัว หาปลาบ่อน เขาลงก็ได้ตัว
อย่าปากนะ
ค่อยได้ตัวหนึ่งอยู่เด้ หันเออ อยู่ซื่อกับว่าตัวสิ
อุ้ย ตัว
นี่เด็ดตัวน่ะ เออเขียดได้เอามาเขียดแยงให้ย่าไปลูกไป ไป มีอยู่ปลาน่ะ ไปเอาเขียดให้ย่า
เอามาลูกละ ไม่ มา นี่ไง มาลูกมา เสียอันใช่นี่นะนี่ เขาก็โตกัน นี่ละนี่เขาเฮ็ดจังซี่แล้วว่าไง มันก็ว่า มันดินนี่แต่ว่าเห็นเขาก็บ่ดินก็บ่เห็นดอก
เออไป
ว่าฮะ มันดินก็มาได้บางหันเขาบ่ดินมันบ่ เดี๋ยวก็บ่ได้มันบ่
เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ว่า อยู่ทางหน้า
เรื่องนั้นเหรอ
อยู่หน้าอีหยัง
เย้
อีหยังก่อน นี่หยังคน
อีหยัง
ทางหน้าอีลูกไปพุ่นนะ ทางหน้าเขาอีเตย
นี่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 
อีจอยไฟพญาลีนั่นได้หลายหลายว่าซั่นละว่า อันพญาคายว่าลูกสาวเราไปหา จอยไปหาเขียดได้หลายหลายว่าซั่นละว่า
เอาหลายต้นเนาะ
เย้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 
เออเออลุกลุกก่อนลุกลุกลุก
เย้
ไปหน้าพญาลี
เย้
ไม่ใหญ่นะ แต่ว่าไต่ก็ขึ้นสิได้เด้มันเอา
เย้
ตาดีคือเก่า
บ่เต้นบ่ได้อีหลีเด้ พออยู่ขวานี่นี่ข้อยก็ยังได้ตัวหนึ่ง ข้อยบ่ขวามันสิตกน้ำอุ้ย
ลากก็ไม่อยู่ทางนั้นนะ
นี่มันบ่ทางนี้มันเที่ยวยางขึ้นยางลงม่วนมันคือกัน
แน่ๆ
ต้นไม้
มันไปบอกข่อยฟังมันเลยนะ โอ้ย เขาจะเป็นบ้ามัน
เออ
มาหาสองมื้อจัง
แม่เฮ็ดอันสองสามตัวหันมันตายไปแล้ว หัวมัน
โอ้โห ก็โหดอกบ่ขึ้นเนาะ
ใช่วันมาแดดเนาะ
ว่าอะไรไปได้ดอก
ปวดหัวอยู่
เอ้ย แม่นหลายอยู่พี่ กระโดดที่ว่าพี่นั่น
บ่เห็นหู มันบ่คันเต้นไปไกลก็บ่ได้ละไกลเอ้ย
อ๋อ ฮะ ลูก
มันบ่ได้น่ะ
ไปจ้าพี่สา
พี่มาพี่เอาพูดมาสา
สาโยกสา
โดนพ่อก็มีใช่
โอ้ ผมลืมเพื่อน ยับไป เออ
แต่ว่าเอารถไปอยู่บ่โยกย่างไปมันว่า อัน แม่มึงห่อข้าวอยู่บ่ แม่ห่อข้าวก็ต้องมายังว่าเจ้านำอยู่ดอก ว่าเออมาไปกัน เราย่านหนู หนูเขาเด้อ ว่าตำมาได้กินหนูมา หนู
ฮะ เออ ก็ยังว่า เอามาเฮ็ดลงคลิป ลงคลิปตัวเจ้าของ
นั่น มันจะติดคอดไปหัวแล้วห่วงตัว จะมันเป็นเวรเนาะ เออ สิได้ซื้อมาให้เล่าเดี๋ยว เป็นเวร ชมแล้ว
คือโคดำ โคดำ
ไข่ เอาเอิ้นมาว่าไข่ ว่าซื้อยามาให้กินแล้ว
อยู่ข้างบ้านคือห้องหน่อยๆ วะ
เฮ็ดไปตามพวกเราห้องหุ้นหวยนะไก่ จะว่ามื้อนี้ละคนนี้จาก
ก็มีหลายคู่เนาะ
เอิ้นมากินข้าวเลย เฮ็ดเอาเตาะขึ้นเล็กน้อยนี่นะ
ว่าหั่นบ่
เอ้ย เมื่อวานนี่คือกัน เดี๋ยวอ้อยเอาขึ้นเล็กน้อย
ว่าไปอยู่ไข่
ไข่แล้วซื้อยาพารามาให้เพื่อนก็มากิน
ไม่บ่อยู่
เรื่องยังไงบ่
ว่าอยู่ คือสิย่างมันหอดอยู่บ่อยู่
เป็นยังไงตัว
หาเบิ่งซอยยานี่
ว่ามันเป็นตัว
นั่งนั่ง
ก็คือตัวนี้ ตัวจอกเห็นน่ะ เขาสาแล้วนะมัน
นี่ก็เขาสาแล้ว นั่งเพื่อเขาสาแล้ว
ไป
ฮะ ลงไปทางตะเลาะลงไปทางใต้
วางหม่องเฮาเฮ็ดอยู่
โอ้ เพิ่นสาน่ะ ไม่ได้อิหยังก็
ไม่หาย
ไม่หายว่าเขาสาหมดแล้ว เนี่ย ของน่ะ
เออ
ว่าซั่น
แม่นความเล่าน่ะ
นอกจากว่าเขาซื้อหมดบ่หมด
เออ
นะ ออกมาอยู่หน้าจังสิได้สาก่อนเขาเจ้าแน่บัด
ไปหาเขียดเออไปเสีย
หน่อไม้ก็สิได้หาก่อนหมู่แหน่
เสีย
เมื่อเฮาไปมัน ปลามันบ่ได้สามันจะมันได้นั่น
ฮะ
ไปเด้อบางคลิปเอา
คนพรรษาบวกพรรษาน่ะ
อืม
มีอยู่มีอยู่
เป็นห้องเลิกเด้
ซุมเงิน
แต่ว่ามือเราตรงเนาะ
บ่สิกาเวลาเตาทานเผาทานเลย ไม่เช่าได้สูง ไม่น้อย
10 โมง
มันถึงยังเหรอ
43 4 โมงเออ
โยกดึงแดงโยก
แยงมัน
โยกนี้แง่นะโยก
โอเคก็ลงไปยาก
โยกดึงผู้เดียวก็ได้ดอก
เอาไปครึ่งให้
มือกล่องมือกล่อง
ไปข้างนึงเอาแค่นั้นมันจับข้างนึงไปเหยียบ มีสวิงกับบ่ยากแล้วกันมีสวิงกัน
จะที่แห้ง
เอาแม่เพี้ยนเดให้มัน
มันหอดย่ำสื่อเนาะสวิง
ฮะ
มีน้องสาน้องคนตึกเฮียด้วยนะ
บอกเอาไปแงงมา
เอาไปขอฝุ่นบอกมันมาขอแก้มเจ้าเพีย
สอนกุ้งนะ
อัน
เออเฮ็ดบ่เป็นหรอพี่
ไปแม่จากไป
มาจับไว้ผู้ละส่วนนะครับมันน่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้โดมาส่วนพี่ เดี๋ยวยังมาส่วนพี่
โอ้ยมันเฮ็ดเป็นห่วงกับกูแล้วหัก
โอ้ยต้องแง่ตุ้ย
ไปอันซื้อแค่นั้นเด้อ
ออกหนีมั้งเนี่ยหนีมาพี่ โอ้ยเดี๋ยว
อย่าซูนพ่อลูก
เอาให้มัน
เบิ่งอย่าซูนอย่าซูนอย่าซูน
จับส่วนนั้นมึง
อย่าซู
เอาไปคมลงหยังบานเนี่ย
น
จับยกขึ้น
จับยกขึ้น
จับยกขึ้น ยกขึ้นเป็นตรงเหรอ
เออจังซั่น
เออ
แล้วยกขึ้นสูง
ดูเขาเหรอ มันคือหญิงคืออะไรเหรอ
มันก็บ่จับคนนั่นให้ เออ
ปกติมันบ่อนบ่อนนะได้นี่มันบ่อนนี่ดิ
เอา
บ่มีแล้วบ่งไปบ่งพวก
มันหมุนหมุนหมุนในใบตอง
บ่มีดอก
เอามาโยกเอามาพี่
บงไป
ทีนี้
เอามาวางลงนี่
มันก็บองนี่บ่มีบ่วัน บองเลิกเด้ตัวนี้
เลิกก็บ่มีดอก เพิ่นสาเบิดแล้วตัวเทิงนั่นบ่ได้ยินบ่
ตัวเทิงก็บ่มีเขาสา
นี่น่ะตัวหนึงนั่นตัวลูกนั่น
เขาบ่เบิดคือเพิ่นเขียนว่า
เออไปให้ว่าเขาสามาแล้ว
แล้วนอกจากเขาจะเอาบ่เบิด
เออ
นี่ก็ไปเข็งสองตัว
แต่ข้อขันนั่นมันแม่รถเอาเจ้าไอ้เจ้าไว้นะ
ตัวที่ออกจากใดมื้อนั้นบ่แม่นตัวขันที่หลัง
เออ
เด็ดสาตัวนั้น
อืม
ตะกี้มันเลิกอยู่นะ
มันยังเราอยู่เขาบ่กล้าสาติ
อืม
เป็นว่าง
อยู่นี่มีบ่นี่นี่
สาไป
หาไปหาไป
นี่หม่องนึงนี่
เออโยกงุ้มมือละโยก
มงกุ้มตีนตัวนี้
เปิดประตองออกกันปะ
เห็นปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งสองตัวนี่ อยู่ตัวนี้ละ เอาลงไปใกล้ๆ พู้น
ย่างทางใต้
ฮะ
ย่างทางใต้เบิ่ง
ไปย่างเฮา เออ เบิ่งหรอก ปูเคียนพอแล้ว บ่มี
บ่มีดอก
เออ มีไงก็มีเห็นหมดขนาดนี้ดอก
แกมีดอก
เออ อยู่ไปรุม
มีดอก
ไม่มี มา
โอ้ย อย่าซูนพอจิล่ะ อย่าซูนพอจิล่ะ
ไม่มี
เออ เอา เอา เอา
ไม่มี มี
ไม่มี ไม่มี
ตกว่าก็ตกเลยเหรอ
ภาษาเหนือคือว่าตะวันเขียง
ไม่มีไหว
ตกแล้ว ตกบ่คนเลยเหรอ
ไม่ ไม่มี
มันบ่บ่เนาะ
เออ มันบ่
ตกแล้ว
ยกมาให้คือ
บ่ตกก็โซ่โซ่
เออ หาเห็นเอียน
ไปไป